คลิปนี้เราจะมาสอนการใส่ซิปหน้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เห็นว่าผ้ามันขาวสะอาดตาดีและเป็นสีพื้นๆน่ะโอ้ยทุกทีก็ลงแต่ผ้าลายเนาะ <laughs> ทุกคนก็มาบอกว่าลายไม่เห็นเลยลายไม่เห็นเลยบอกเอออ่ะตัวนี้ไอตัวที่แล้วอ้อยก็ทำเป็นลายเหมือนกันนะที่ใส่ซิปหน้านะอ่ะตัวนี้เจอชุดพยาบาลนะสีขาวสะอาดสะอาดมากเลยเนี่ยอ่ะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะดูดูดูผสมผสมกันไป เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกค่ะด้านนี้มันคือด้านซ้ายมือของอ้อยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย ซ้ายมือนะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะพออ้อยถ่ายกล้องหน้าเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นแบบมันจะกลับด้านกันอะนะเนี่ยอันนี้ซ้ายมือนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะเนี่ยมันจะเป็นด้านที่เราเย็บเย็บอย่างเงี้ย เนี่ยอะที่เสร็จแล้วเนี่ยอะเนี่ยตัวนี้ตัวตัวนี้ทำเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอยู่ด้านเนี่ยไอ้ปีกๆเนี่ย มันจะอยู่ด้านด้านซ้ายมือของเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยต้องเผื่อผ้าไว้ค่ะ เนี่ยตรงเนี้ยจากเส้นกลางจากเส้นกลางหน้าน่ะ เส้นกลางหน้าเนี่ยวัดตรงเนี้ยนะคะวัดออกมาหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ จนถึงจุดสะโพกที่เราติ๊กไว้เนี่ยแล้วตรงเนี้ยก็ขีดโค้งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ขีดโค้งเงี้ยแล้วก็ไปโค้งอย่างเงี้ย โค้งตรงตรงเป้าข้างหน้านี่ก็ให้เหลือครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยก็โค้งเป็นให้มันเป็นแบบเนี่ย เป็นโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะการโค้งตรงเนี้ยถ้าเราโค้งไม่ดีอ่ะมันเวลาเราเข้ามันมันมีตึงได้นะก็เนี่ยโค้งให้มันออกอย่างเงี้ยค่ะคือมองดูไม่ให้มันหักมากเกินไปแล้วก็ไม่ให้มันออกมากเกินไปเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะอ่ะหลังจากนั้น เราก็มีลิ้นนะคะส่วนประกอบของมันนะก็คืออันนี้ลิ้นลิ้นก็คือเพื่อจะรองซิปตัวเนี้ยค่ะเนี่ย รองซิปตัวเนี้ยนะที่มันรองอยู่ข้างในอ่ะนะเนี่ยและตรงเนี้ยไอ้ลิ้นเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวามือเรา เนี่ยเวลาเราทำลิ้นอ่ะเนี่ย เวลาเราโค้งก็คือเนี่ยข้างบนอ่ะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะข้างล่างก็อย่าให้เกินนิ้วนะคะหรือต่ำกว่านิ้วได้ให้มันอยู่ที่ประมาณเนี่ยประมาณเนี่ยซิปนี่ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยให้มันวางพอดีกันอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเนี่ยก็จะก็จะดีเพราะว่ามันจะทำให้เราเย็บง่ายสำหรับมือใหม่อะค่ะเพราะว่าอ่ะจบแล้วนะตรงนี้ นี่ค่ะอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเอากางเกงที่มันไม่เป็นมันไม่เป็นกาวเนี่ยอ้อยก็จะใส่กาวอยู่ที่ประมาณนี้นะคะเพื่อลองเพื่อลองสาบให้มันมองดูแข็งขึ้น เนี่ยให้มันมองดูแข็งขึ้นแต่สำหรับอันนี้อ้อยก็ไม่ใช้นะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันมันมีชิ้นรองอีกชิ้นหนึ่งไง มีลิ้นอะ ตรงเนี้ยอีกฝั่งขวาละมือเราเนี่ยก็คือไม่ต้องใส่กาวนะคะ ใส่แต่ฝั่งขวานะที่เราจะกดเย็บซิปอะค่ะอ่ะทีนี้เราก็นี่เลยหนัง เย็บติดกันก่อน เนี่ยเย็บกัดกัดกลางหน้าให้มันตรงกันนะคะ เนี่ยเส้นเส้นสุดซิปของมันนะก็คือเส้นเส้นสะโพกที่เราติ๊กไว้เนี่ย เนี่ยเราก็เย็บ ตรงตรงขาในเนี่ยเว้นไว้สักประมาณสามกระเบียดนะคะ เพราะว่าเราจะเย็บไม่ถึงเพราะไว้เข้าขาในไง พอเข้าขาในหน้าหลังเสร็จแล้วเราถึงมาเย็บปิดปิดช่องช่องโหว่ตรงนี้นะอ่ะทีนี้เราก็เดิน ตรงนี้เราก็เดินได้ถี่ได้ค่ะ จนมาถึงตรงเนี่ยตรงสะโพกเนี่ยที่เราอ้อยกัดเข็มหมุดขวางไว้เนี่ยคือเส้นสะโพกที่จะเป็นด้านจุดซิปของมันอยู่ตรงนี้นะ หลังจากนี้ตรงนี้ก็เดินได้ห่างเลยค่ะอ่ะตามเลยไปนะ ได้หนึ่งรอบแล้วนะ ตรงนี้เย็บอีกรอบหนึ่งตรงเป้าเนี่ยมาถึงตรงเส้นเนี้ยค่ะ เย็บอีกรอบหนึ่งได้ถี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราติดซิปแล้วเราเราเย็บมันเข้าไม่ได้แล้วไง เราก็ย้ำมันไว้เลย อ่านี่นะ ได้แล้วนะ แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยมันได้แค่เส้นเดียวใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการที่จะให้ข้างในอ่ะมันยื่น เราก็เย็บออกมาค่ะ ตีนผีแก่ๆเนี่ยจากเส้นเนี้ยจากเส้นกิ้งของเราเนี่ย เย็บออกมาประมาณจุดเจ็ดอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งเซนนะ เพราะหนึ่งเซนมันจะลึกเกินไป เนี่ยให้เห็นภาพว่าตรงเนี้ยก็คือชิ้นที่มันเกยเข้าไปตรงเนี้ยนะคะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแหละเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เราจะเย็บเนี่ย ตรงเนี้ยนะอ่ะเดี๋ยวดูให้นี่นะทีนี้เปิดได้ห่างค่ะ จากเส้นสะโพกเหมือนกันเนี่ย ประมาณจุดเจ็ดอะไม่ต้องถึงหนึ่งเซนนะ ตีนผีแก่ๆอะเวลาเราวางตีนผีอะแบบ ให้มันล้นๆออกมาหน่อยอะ นี่ค่ะเห็นไหมโอ้โหสีขาวอีกแล้ว <laughs> สีอะไรก็จะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะอ่าหลังจากนั้นอ้อยจะไปรีดนะคะ เวลารีดอ่ะอ้อยก็จะรีดเนี่ยปัดปัดมาเนี่ยด้านที่มันเป็นใหญ่ๆเนี่ยเรารีดปัดมาทางด้านเนี้ย ปัดมาทางด้านที่ว่ามีผ้ากาวเนี่ยพูดง่ายๆปัดมาเสร็จปุ๊บนะแต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะปัดอีกด้านหนึ่งอ่ะเรามาดูข้างนอกมันก่อนว่าปัดให้มันดีก่อนนะให้ตะเข็บมันแบนแต่แต่เลยนะตรงเนี้ย หลังจากนั้น เราก็รีดค่ะรีดไอ้เส้นที่ว่าเราเย็บเข้ามาจุดเจ็ดเนี่ยรีดพลิกเข้าไปอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวเอาไปรีดนะรีดพักพลิกกลับมานะหลังจากที่รีดด้านนี้ไปแล้วแล้วไอ้ด้านเนี้ยชิ้นเดียวนะเนี่ยเห็นปะชิ้นเดียวนะรีดพลิกกลับมาค่ะ นี่จ้ะรีดแล้วนะคะนี่เป็นไงเรียบเลยข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกอะว่าเรารีดอะว่าเรารีดรีดปัดด้านด้านนี้ไปก่อนนะปัดด้านนี้ไปก่อนแล้วตรงนี้ก็รีดพลิกกลับมาแล้วไอ้เป้าเนี่ยก็รีดเท่าที่ไปได้อะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยเป้าล่างอะนะเนี่ยเท่าที่ได้ค่ะรีดเลยรีดเลยที่ว่าติ๊กที่เราติ๊กสะโพกไว้อะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ก่อนที่เราจะแกะตรงนี้ออกนะเราติ๊ก ติ๊กเอวออกมาก่อนนะเพราะว่าสองฝั่งมันจะได้ตรงกันนะเวลาเราใส่เวลาเราใส่ซิปอะค่ะอ่ะ ติ๊กออกมาก่อนเลยนี่เอาชอล์กสีขาวนะคะทุกอย่างต้องสะอาด เพราะว่าใช้สีเหลืองก็ยังจะขึ้นเงาขึ้นชัดมากเกินไปเนี่ยค่ะก็ขีดเส้นเอวมาเลย นี่ เดี๋ยว ก็จะเลาะอ้อยอย่างไม่ได้ย้ำไอ้นี่เลยเดี๋ยวย้ำกระเป๋านะที่ทำจากคลิปที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะย้ำก่อนนะ ย้ำเส้นกระเป๋าอ่ะนะคะมันจะได้ไม่ห้อยต่องแต่งเนาะ อ่ะเราย้ำกระเป๋านะคะย้ำเส้นเอวไว้ มันจะได้ไม่ห้อยไปมานะคะ นี่กระเป๋าที่อ้อยทำจากคลิปที่แล้วอ่ะนะ ให้พอดีเนี่ยมันมันพอดีแล้วเพราะว่าเราทำกะไว้แล้วไง เย็บย้ำกระเป๋าไว้ก่อน เปิดได้ห่างนะคะ ไม่ให้ไม่ให้ถุงกระเป๋ามันห้อยไปไหนไง นี่นะอ้อยย้ำแล้วค่ะ ทีนี้มันเยอะไปมันเหลือเยอะไปเจียนมันทิ้งดีกว่า เนี่ยมันเหลือเป็นนิ้วเลยอะเพราะว่าไม่ได้ตัดผ้าทิ้งไงเดี๋ยวตัดทิ้งก่อนนะให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ตรงนี้จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย แต่อ้อยว่ามันเกะกะไป ตัดทิ้งไปมันจะได้มองดูนี่ อ้าวทีนี้กระเป๋าเราตัดยึดยึดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาเลาะเลยค่ะ มันก็จะเลาะได้สองเส้นนะคะเพราะอย่างที่บอกเราเย็บสองเส้นไว้นะตรงนี้ได้ห่างเลาะมาเลย จะจะเลาะยังไงก็ได้ตามวิธีของเราอะ แล้วแต่สะดวกเลยแต่อ้อยเลาะอย่างนี้เลยทิ้งสองเส้นเลย อ่ะตรงนี้สุดแล้ว อ่ะถ้ายังไม่สุดดีเราก็ใช้กรรไกรหน่อยก็ได้เดี๋ยวใบมีดโกนมัน มันกรีดจนถึงรอยย้ำของเราเกินไป นี่ไปต่อไม่ได้ละเพราะว่ามันสุดของมันแล้วทีนี้มันมีเศษได้ไงเราก็ดึงมันออกนะคะ ถ้าล้ออย่างเงี้ยมันจะมีเศษได้ไง เราก็ต้องมาดึงมันออกที่หลังหน่อย แต่ถ้าเราล้อแบบดึงได้บนล่างอ่ะมันได้มันก็จะถูกดึงออกไปไม่ต้องมานั่งเขี่ยได้อย่างนี้ไง อ่ะอย่างที่บอกว่านี่ ซิปตรงเนี้ยบางทีเราโค้งไว้มันมองดูไม่แข็งแรงก็จะเย็บย้ำอีกรอบนะ ย้ำตามรอยไอ้เนี่ยที่โค้งเลยบนเส้นโค้งเลย อ้าวแน่นแล้วทีเนี้ย ทีนี้เราก็จะมาดูใส่ซิปนะคะเวลาวางซิปนะคะอ๋อเวลาเราโค้งเนี่ยเวลาเราโค้งนะโค้งจากใหญ่ลงลงมาหาเล็กนะเพราะว่าด้านโค้งโชว์มันจะต้องอยู่ด้านนี้นะคะแต่เวลาเราวางซิปอะเราด้านที่ผิดเนี่ยที่โค้งแบบด้านด้านล่างอะขึ้นมาแล้วเอาซิปเนี่ยวางเนี่ยค่ะ เนี่ยเอาซิปเนี่ยนะวางเงี้ยให้หัวมันขึ้นอย่างเงี้ยนะ เนี่ยให้หัววางโชว์อยู่บนอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็เย็บเลยเนี่ยวางให้มันพอดีเลยเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็เย็บ เย็บให้มันติดกันอะจะตีนผีหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยตรงนี้ทำไงก็ได้ให้มันติดกันอย่างเงี้ย เนี่ยวางไงก็ได้นะตรงนี้ก็จะให้มันชิดกันอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเห็นปะเพราะว่าตรงนี้มันจะใหญ่กว่าเห็นปะเพราะว่ามันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็จะเป็นเงี้ยตรงนี้มันมันนี่ไปเราก็ตัดมันทิ้งไป เราก็สาบมองดูให้มันเกินซิปเราอะเวลาเรามาตัดง่ายๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเราก็มาวางค่ะ มาวางที่ตัวนี้นะเอาตัวล่างก่อนเนาะเย็บตัวล่างก่อนนะคะ ตัวด้านฝั่งขวามือเรานะ เนี่ยจากที่เราติ๊กเนี่ยขึ้นมาประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะเพราะว่าเราจะต้องวางหัวซิปอยู่ที่ตรงนี้นะหัวซิปตรงนี้เห็นปะเอ้ยไม่ใช่วางไอ้เนี่ยเราต้องวางอะไรอะเนี่ยฝัดเหล็กของมันตรงเนี้ยเนี่ยวางตรงเนี้ยวางตรงจุดที่เราติ๊กไว้หนึ่งกระเบียดนะคะวัดขึ้นมานะคะเพราะเวลาเราโค้งอะ เวลาเราเย็บโค้งอะมันจะได้ไม่โดนตรงนี้ไงเนี่ยมันจะได้เวลาเราเวลาเราเย็บโค้งอะมันจะได้ไม่โดนฝัดไอ้ตรงเหล็กตรงเนี้ยค่ะ อ่ะวางเลยนะ นี่ค่ะวาง จะเย็บจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้นะคะแต่สำหรับตัวนี้อ้อยเอาขอล่างดีกว่าเพราะว่า ล่างเนี่ยเรากำหนดไว้ตรงนี้แล้วไงว่าขึ้นมาหนึ่งกระเบียดอ่ะบางทีเราเราเย็บจากบนลงมาน่ะจากมันไถไงมันทำให้บางทีตรงเนี้ยมันเคลื่อนไงมันมันไม่ตรงอ่ะอ้อยก็จะใช้เนี่ยค่ะ เย็บจากล่างขึ้นมาบนก่อนนะ เนี่ยค่ะเนี่ยก็พลิกมันเข้าไป ยังไงก็ได้ถ้าจักมันเข้าได้อ่ะ เนี่ยห่างตีนผีค่ะ เนี่ยถ้าตรงนี้มันถึงตรงนี้แล้วเราก็รูดซิปลงไป นี่รูดไปมันก็จะเย็บง่ายขึ้นนะคะ นี่จ้าได้แล้วนะคะเนี่ยได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะเนี่ยได้ชิ้นล่างแล้วชิ้นนี้มันเหลือชิ้นบนทีนี้เราก็วาง ทีนี้เราก็วางบนค่ะเพราะเราจะต้องมาเย็บ เราต้องมาเย็บซิปอันเนี้ยเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะกับเนี้ยติดกันก่อนนะเนี่ย เนี่ยเราต้องมาเย็บติดกันก่อนเนี่ยสองเส้นเนี่ยสองอันเนี่ยเราถึงมาเย็บกดข้างนอกอีกทีนะคะอ่ะทีนี้ก่อนเราจะเย็บติดเราก็ต้องวางให้มันพอดีก่อนนะคะว่าเส้นที่เราเราเลาะออกมาเนี่ยมันเป็นแนวของมันที่เราเย็บไว้เนี่ยที่เราเลาะเนี่ยให้มันอยู่ที่แนวเดิมนะคะเอารูดซิปขึ้นมาก่อน เนี่ยวางให้มันอะ เนี่ยนะคะวางให้มันอยู่เส้นเดิมนะเส้นที่เราเลาะออกมาเนี่ยเนี่ยมันจะมีแนวของมันอยู่เป็นรอยแบบเป็นรอยอยู่อะ เนี่ยเราก็วางอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยเส้นองค์เส้นเอวก็จะตรงกันเห็นปะเนี่ยหลังจากนั้นเราก็พลิกกลับมันมา ทีนี้เราก็เย็บด้านในค่ะเย็บเนี่ยตัวซิปอีกด้านหนึ่งอะติดกับติดกับสาบเนี่ยสาบซิปเนี่ย ติดกับเนี่ยติดกับตัวที่ว่าเราจะเย็บกดเนี่ยเนี่ยติดกับชิ้นใหญ่เนี่ยนะ อ่ะเย็บก่อนเลยค่ะ เย็บติดก่อน เย็บมาได้หน่อยนึงแล้วก็เอาเข็มหมุดออกเลยที่มันเนี่ยอยู่ข้างในข้างนอกเนี่ย แล้วเราก็รูดซิปมันลงไป รูดซิปลงไปแล้วก็วางซิปให้ขนานกับเนี่ยกับของเดิมที่เราเย็บไว้ข้างล่างเนี่ย เนี่ยนะ ถ้ามันไปแนวเดียวกันนะนะแบบไม่ให้มันเบี้ยวอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะตรงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ วางให้มันเป็นแบบเส้นเดียวกันไปเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเหลือเท่าไหร่ตรงข้างบนก็เหลือเท่ากันนะคะ นี่มันถึงจะไอ้นี่นะหลังจากนั้นเราก็รูดขึ้นมาค่ะแล้วเราก็เช็คดูก่อนว่าเออตะเข็บที่เราทำเนี่ยมันตรงไหมเนี่ยมันก็ตรงนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันก็ตรงหลังจากนั้นล่ะเราก็ต้องเย็บกดข้างนอกอีกทีค่ะ อ่ะทีนี้ก่อนจะเย็บกดเนี่ยเราจะใช้อย่างอ้อยนี่จะใช้แบบขีดติ๊กๆเอาอะว่าหนึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ขีดโค้งเอา เนี่ยให้รอยเนี่ยของมันเนี่ยอีตรงที่ว่าเราไอเนี่ยไว้อะ เวลาเราวาดอะให้มันให้มันพ้นนะเวลาเราเย็บอะ แต่มันพ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเอาขึ้นมาแล้วหนึ่งหนึ่งกระเบียดไง เนี่ยหลังจากนั้นก็วางเนี่ยค่ะ เย็บเลยเนี่ยตะเข็บล่างอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรา เราขี้เกียจไอเนี้ยก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งนิ้วนะ วาดอย่างนี้เอาก็ได้อะ เนี่ยวาดวาดเป็นสาบซิปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเราก็ตัดออกมา แล้วตรงนี้เราจะมน เนี่ยมนยังไงก็ได้ที่เราแบบคิดว่ามันสวยนะ เนี่ยค่ะเราก็วางอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยววางให้ดูนะ เนี่ยหรือว่าถ้าใครจะไม่ใช้ก็ได้นะ มันทำได้หลายอย่างอ่ะ อย่างน้อยนี่ก็ถนัดได้ยังไงก็ได้ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้ก็ได้นะคะลองดูนะ เนี่ยเอาวางกดไปเนี่ยแล้วก็เย็บตามขอบมันนี่เลย นี่ค่ะตรงนี้ถึงนี่แล้วก็เอาเอาอันนี้ออกก่อน นี่นะเอารูดซิปลงค่ะ รูดซิปลงนะพอถึงตรงเนี้ยพอพ้นโค้งอ่ะรูดซิปลงให้สุดเลย หลังจากนั้นก็ฉีกมันออกเนี่ยฉีกมันออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยอันนี้วางเหมือนเดิมวางกดมัน ที่เดิมนะ แล้วก็เย็บเลยมาเลย วางเนี่ยสันทบเนี่ยให้มันตรงเนี่ยแค่นี้แหละ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ นี่ก็รูดขึ้นมาก็จะได้อย่างนี้แล้วนะก็จะได้ซิปอย่างนี้แล้วจ้าเนี่ยเห็นเปล่า เนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็จะซ่อนอยู่เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ย เรารู้สึกว่าอยากให้มันแน่นหนาเรารูดซิปหรืออะไรเงี้ยเราก็ย้ำมันตรงเนี้ยค่ะ ย้ำไปเลย เนี่ยนะย้ำทีๆเลยอะ สักสามสี่รอบอะ เปิดเบิกเปิดให้มันทีๆหน่อยอะ เนี่ยจ้ะซิปก็เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนี่ยซิปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอเข้าข้างเข้าขอบนะ เนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะรูดง่ายค่ะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นปีกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ สีขาวเลยทีเนี้ย เย็บง่ายอ่ะเป็นเป็นแบบถ้าเรารู้เนี่ยวิธีอะนะ บางคนเขาก็ใช้แบบว่าเย็บกลับตรงนี้นะแต่อ้อยไม่เคยทำอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะแล้วเจอคลิปใหม่นะคะเดี๋ยวจะมีวิธีทำตัวไหนอีกเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะคะถ้ายังไงชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็เจอคลิปใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ